ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านครับผมเมียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาออกคลิปแนะนำเรื่องของการใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะซึ่งเป็นข้าวนาปรังนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของประมาณวันที่ 11 เดือนมกราคมปี 2566 นะครับก็เป็นต้นปีก็สำหรับนาปรังช่วงนี้ก็เป็นช่วงของข้าวที่มีอายุประมาณ1เดือนนะครับบางท่านก็เพิ่งหว่านตอนปีใหม่ก็ได้ข้าวอายุประมาณ15วันแล้วนะครับก็เป็นช่วงของการที่จะเตรียมใส่ปุ๋ยรอบแรกนะเตรียมใส่ปุ๋ยรอบแรกสำหรับข้าวอายุสั้นนะข้าวอายุสั้นนี่ก็คือสายพันธุ์อะไรบ้างก็กลุ่มของไก่ทองคำ80ไก่ทองคำ89ไก่ทองคำ100นะครับหรือว่ากข95นะครับตั้งแต่อายุ100วันนะ80วันถึง100วันนี่เขาจัดเป็นกลุ่มของข้าวอายุสั้นนะครับสำหรับการทำข้าวอายุสั้นนี่นะหลังจากหว่านข้าวไปแล้วเนี่ยประมาณ15วันนะครับประมาณ15วันหรือจะเป็น12วันก็ได้แต่ช้าสุดไม่ควรเกิน17วันเพราะฉะนั้นที่เหมาะสุดคือ15วันนะครับเราจะต้องใส่ปุ๋ยครั้งแรกเลยนะครับเนื่องจากข้าวอายุสั้นนี่มีความเร็วนี่เร็วมากคือพออายุประมาณสัก55วันถึง60วันนี่จะต้องออกรวงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนี่จะต้องขยับให้ถึง49 85นะครับพวกตั้งแต่115วันขึ้นไปอันนั้นเขาจะต้องใส่ครั้งแรกตอนอายุ25วันแต่ถ้าข้าวอายุสั้นอย่างไก่ทองคำนะตระกูลไก่80ไก่89นี่ เพราะฉะนั้น15วันเนี่ยจะต้องใส่เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลายท่านเมื่อตอนก่อนปีใหม่นิดหน่อยตอนปีใหม่เนี่ยก็หว่านกันเยอะมากเลยนะครับ เตรียมที่จะใส่ปุ๋ย แตกรากแตกกอเร่งต้นเร่งใบกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีในสูตรที่เหมาะสมในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็สูตรที่ใช้แล้วก็ใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็เพื่อการประหยัดการปุ๋ยเราก็มีสินค้ามาแนะนำวันนี้ครับสำหรับปุ๋ยที่จะแนะนำในวันนี้ก็เป็นปุ๋ยของตราแมวเงินนี่นะครับปุ๋ยแมวเงินนะครับก็ เป็นหลายท่านที่ติดตามคลิปของแฮปปี้การเกษตรแล้วก็เฮียอุ๊ดไทยเจริญเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินเนี่ยจัดเป็นปุ๋ยเคมีนะครับเป็นปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งปุ๋ยเคมีนี่ในการบรรจุกระสอบเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือปุ๋ยกลุ่มของ compound และปุ๋ย bulk นะครับคำว่า compound นี่คืออะไรปุ๋ย compound นี่ก็คือใน1เม็ดนะปุ๋ยเม็ดเดียวนี่นะครับจะมีธาตุอาหารอยู่ครบนะส่วนใหญ่ตัวนี้นี่ เนื่องจากกระบวนการผลิตค่อนข้างจะหลายขั้นตอนราคาของปุ๋ยเนี่ยจะแพงมากนะครับเกษตรกรชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมใช้ปุ๋ย compound เท่าไหร่อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าปุ๋ย bulk blend นะครับปุ๋ย bulk blend คำว่าปุ๋ย bulk blend ก็คือเป็นปุ๋ยผสมมาในหนึ่งกระสอบนี้นะครับจะมีธาตุอาหารอยู่ทั้ง3ชนิดเลยใน1เม็ดมีอยู่ธาตุอาหารไนโตรเจนก็1เม็ด ฟอสฟอรัสก็1เม็ดโพแทสเซียมก็1เม็ดแล้วก็กลุ่มของอาหารเสริมนะกับสารเติมเต็มที่เรียกว่าฟิลเลอร์นี่ก็อีก1เม็ด ทั้งหมดนี้เอามารวมกันนะครับมาคลุกกันคลุกในปัจจุบันนี่ดีกว่ายุคแต่ก่อนเยอะนะครับทำให้ความสม่ำเสมอของปุ๋ย bulk blend เนี่ยจะดีมากๆคุณภาพนี่ไปใกล้เคียงกับปุ๋ย compound เลยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวนานี่ นิยมปุ๋ย bulk blend กันเยอะมากนะครับด้วยเหตุผลว่าคือราคาจะย่อมเยาวกว่านะครับจะย่อมเยาวกว่าปุ๋ย compound นะเพราะฉะนั้นปุ๋ยแมวเงินนะครับที่เรามาให้ดูวันนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่3สูตรนะครับแต่ที่แนะนำวันนี้เรามีอยู่2สูตรด้วยกันว่าเป็นสูตรที่เหมาะสมในช่วงนี้ทั้งเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพนะครับสำหรับปุ๋ยตัวแรกเลยที่แนะนำก็คือตัวนี้เลยนะครับ3000ตราแมวเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อปุ๋ยกันเลยนะครับ3000แมวเงินหรือเราเรียกกันติดอ่างง่ายๆเลยเพื่อการจำง่ายเรียกว่า ยูเรียแมวเงินนะครับยูเรียแมวเงินก็คือมีตัวไนโตรเจนเป็นหลัก นะครับแต่ด้วยการสูตรผสมปุ๋ยตระกูล3000นี่ ความโดดเด่นอยู่ที่สูตรของแต่ละบริษัท3000แต่ละบริษัทในคุณภาพออกมาจะไม่เหมือนกันแต่แมวเงินเราได้รับการพิสูจน์มาแล้วเป็น10กว่าปีแล้วนะครับว่าสูตร3000ของตราแมวเงินในนาข้าวนะครับใช้ได้ดีมากดีเรื่องอะไรก็คือในเรื่องของใช้แล้วใบไม่กล่องนะครับใบตั้งเขียวโดนเขียวนานนะครับเขียวใบตั้งนะครับใบไม่กล่องนี่ก็คือจุดเด่นของ3000หรือว่ายูเรียแมวเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเอากล้องมาใกล้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็แกะเลยนะครับนี่ เริ่มนะครับ นี่นะครับ ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนี่นะครับ เป็นยูเรียผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถผสมหว่านได้เลยนะครับเร่งใบโดยเฉพาะเลยตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่ปุ๋ยของตราแมวเงินนะครับ ครับ ไม่ใช่เป็นยูเรียล้วนๆเป็นยูเรียผสมมานะครับเพราะฉะนั้นนี่ข้อดีของตัวนี้คือ ใบไม่กล่องใบตั้งนะครับเขียวใบตั้งแล้วก็เขียวนานมากอีสานเรียกว่าเขียวโดนนะครับนี่ก็คือ3000หรือว่ายูเรียตราแมวเงินนะครับส่วนสูตรที่2นะก็คือสูตรนี้เลยนะครับ 22-4-4 ตัวนี้เป็นแตกรากแตกกอชนิดแบบเต็มสูตรนะครับก็คือมีธาตุอาหารครบทั้ง3กลุ่มเลยก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับก็คือมีทั้งหมดเลยอันนี้เหมาะสำหรับทั้งดินทรายและดินเหนียวนะครับสินค้าแมวเงินที่จากร้านไทยเจริญพาณิชย์นี่เราใส่สูตรพิเศษให้ใส่เพิ่มจากสูตรที่มีอยู่โชว์ตรงหน้ากระสอบนี้นะครับเพื่อประสิทธิภาพคุณภาพของปุ๋ยที่ดีขึ้นก็คือในเรื่องของเขียวใบตั้งนะเขียวใบไม่กล่องรากเดินดีรากเดินเยอะนะครับรากออกมาเยอะๆเนี่ยทำให้การกินปุ๋ยของข้าวนี่ดีมากๆมาดูเนื้อกันเลยนะครับว่า 22-4-4 ของแมวเงินเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ นี่ เราแกะให้ดูเลยนะครับ อันนี้จกหวานได้เลยนะครับอันนี้ผสมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรผสมมานะครับมีอยู่3 4 สีด้วยกันนะครับนี่ก็คือมีทุกธาตุอาหารเลยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็อาหารเสริมที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับปุ๋ยแมวเงินเต็มสูตรนะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยเคมีของตราแมวเงินเรื่องของธาตุอาหารนะครับ3ตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องใช้นะครับมีความจำเป็นที่ต้องใช้ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับเป็นเรียกว่าอาหารหลักเลยนะครับส่วนกลุ่มอาหารเสริมนี่พืชต้องการนิดเดียวไม่เยอะนะบางหลายบริษัทโดยเฉพาะอย่างแมวเงินเราก็ใส่ทั้งอาหารเสริมมาด้วยนะครับแต่พวกนั้นนี่ไม่จำเป็นแต่ตัวหลักๆเลยก็คือ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะไนโตรเจนนี่ทำหน้าที่อะไรตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวหน้าเลยอย่าง22นี่เรียกว่าไนโตรเจนนะครับ22นี่คือไนโตรเจนช่วยในการเร่งใบโดยเฉพาะเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการใบงามนะครับใบงามๆเนี่ยต้องใช้ตัวหน้าให้สูงเข้าไว้นะครับตัวหน้าสูงนี่ปุ๋ยจะมีความจำเป็นในตอนไหนก็ตอนที่เราใส่ในช่วงแรกของการเจริญเติบโตเพราะช่วงแรกนี่เราจะให้การเจริญเติบโตทางใบก่อนนะครับพอใบมันเติบโตดีนะรากข้าวก็จะออกดีตามไปด้วยเพราะการเจริญเติบโตทางใบกับการเจริญเติบโตทางรากจะมีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกของข้าวนี่จะต้องเอาตัวหน้าสูงเข้าไว้นะสูงเข้าไว้เลยนะครับโดยเฉพาะข้าวอายุสั้นตระกูลไก่ทองคำ80ไก่ทองคำ89ไก่ทองคำ100นะช่วงแรกต้องบำรุงอย่างเต็มที่เลยนะเพื่อให้ข้าวมันเติบโตสูงให้ได้เลยนะครับเพราะมันจะส่งผลในระยะยาวเรื่องของผลผลิตของข้าวนะครับตัวที่สองคือตัวฟอสฟอรัสนะครับตัวนี้ให้มา4ตัวนี้มาเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับข้องกับการเจริญเติบโตทางรากนะอันนี้ทางรากนะครับก็คือตัวฟอสฟอรัสแล้วตัวสุดท้ายก็คือ4เหมือนเดิมตัวนี้นะเรียกตัวโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่จะมาเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับการเพิ่มน้ำหนักเร่งเมล็ดเต่งอยากได้น้ำหนักเยอะๆต้องไปเอาตัวท้ายเยอะๆนี่อย่างตัวนี้นะครับ15 5 25 อันนี้ปุ๋ยรับทองของตราแมวเงินนะครับแต่วันนี้เราจะยังไม่กล่าวถึงมากแต่เรามีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวท้ายจะต้องเยอะๆเข้าไว้อันนี้คือโพแทสเซียม ทีนี้ตัวโพแทสเซียมนี่นอกจากช่วยในการเร่งน้ำหนัก เร่งเมล็ดเต่งทำให้ข้าวนี่แตกกอได้ดีแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นข้าวนะนี่ก็คือตัวโพแทสเซียมวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการใส่ครั้งแรกเลยนะครับสูตรที่เราจะแนะนำให้ใช้ยูเรียแมวเงิน1กระสอบ กับ22 44แมวเงิน2กระสอบสำหรับท่านที่ต้องการข้าวแบบเร่งการเจริญเติบโตแบบเร่งด่วนแล้วก็ต้องการเร็วมากๆโดยที่ใบข้าวไม่ก่องเลยคือใบไม่ล้มนั่นเองนะครับเราก็จะแนะนำสูตรแบบนี้แต่บางท่านที่บอกโตปกติแล้วไม่ต้องการการเจริญเติบโตให้มันเร็วมากก็สามารถใช้ 22-4-4 เดี่ยวเดี่ยวได้ไม่ต้องผสม 30-00 ใดๆทั้งสิ้นนะจกหวานจกหวานได้เลยนะครับไม่ต้องผสมอะไรเลยใช้ง่ายเราผสมมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผสมอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับวันนี้นะครับเรายังมีสารหัวเชื้อพิเศษ จนเกษตรกรในหลายพื้นที่ในเขตมหาสารคามกาฬสินธุ์นี่ให้ฉายาว่าหัวเชื้อฮอร์โมน ทางดินเลยนะครับตัวนั้นก็คือไทแคป แฮปปี้เดย์หัวเชื้อไทแคปแฮปปี้เดย์นี่ อันดับแรกเลย สามารถลดการใช้ปุ๋ยได้ลงมาได้ครึ่งหนึ่งเลย นะครับสำหรับ22-44นี่เราแนะนำ1กระสอบนี่50กิโลนี่2ไร่ แต่ถ้าผสมหัวเชื้อไทแคปเข้าไป1กิโลบวกปุ๋ย50กิโลนะเราสามารถหว่านได้ถึง3ไร่4ไร่เลยด้วยกันนะครับนี่ก็คือ ข้อดีอันดับแรกเลยประหยัดปุ๋ยอย่างมากเลยข้อที่2ก็คือช่วยกระตุ้นการแตกราก นะรากจะเยอะมากรากจะออกเร็วมากคือรากจะยาวมากเลย ทำให้การหาอาหารนี่เก่งขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะมากนะครับนี่ก็คือไทแคปข้อดีข้อที่2ข้อดีข้อที่3จะทำให้ประสิทธิภาพของการเขียวนานนี่นานยาวนานขึ้นกว่าเดิมคือมันจะเขียวทนก็คือไทแคปแฮปปี้เดย์เพราะตัวยาไทแคปตัวนี้นี่ตัวหัวเชื้อไทแคปนี้นะครับมันจะไปเคลือบอยู่ที่ปุ๋ยทำให้นี่ปุ๋ยนี่มีประสิทธิภาพได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดไม่ได้ว่าปล่อยออกมาทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับนี่ก็คือหัวเชื้อไทแคป แฮปปี้เดย์นะครับตัวนี้แล้วก็ในเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยที่ ผสมเข้ากับปุ๋ยเคมีแล้วไม่ต้องใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมการผสมนี้ผสมแห้งๆไม่ต้อง ใช้น้ำในการผสมได้เลยมันจะเกาะติดนะข้อดีข้อถัดไป ถ้าเราเอา1กิโลไทยแคปผสมปุ๋ย1กระสอบ50กิโลนะ แล้วหว่านประมาณ2ไร่หรือ3ไร่นะครับโดยเฉพาะ2ไร่ข้าวนี่มันจะมีขนนี่เยอะมาก นะขนนี่ก็คือบ่งบอกว่าข้าวนี่มีต้นแข็งมากสามารถลดการระบาดของเพลี้ยได้ข้าวนี่จะแข็งแรงขนจะออกเยอะนะครับเดินไปนี่บาดขาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือผลจากไทยแคปแฮปปี้เดย์นะวันนี้เราจะผสมให้ดู ตัวติดไป โกยเลยครับคนนี้นี่ก็คือเนื้อไทยแคปนะครับเป็นสีชมพูนะครับก็เรียกว่าไทยแคปแฮปปี้เดย์พลังชมพูนะครับ1กิโลผสมเข้ากับปุ๋ย50กิโลก็คือ1กระสอบนะพลังชมพูด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์หนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่เกาะติดเม็ดปุ๋ยได้อย่างดีเลยนะครับนี่ครับนี่ ก็ต้องใช้ทั้งหมด3กิโลก็คือ3กล่องคลุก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 เลย ครับนี่เดี๋ยวมันเริ่มจับเลยครับโกยเลยครับ แฮปปี้เดย์พลังชมพูนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวเลยครับนี่ นี่ให้ดูเลยนะครับ กลายเป็นสีชมพูเลยนะครับ ชัดๆเลยนะครับกล้องมาใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ นี่ก็คือตัวไทยแคปแฮปปี้เดย์ไปเคลือบไว้กับเม็ดปุ๋ยนะครับทำให้ปุ๋ยนี่เขาเรียกทางศัพท์เรียกกันว่าปุ๋ยละลายช้าหว่านตัวนี้ไปเลยนะครับ2ไร่ถึง3ไร่แทบจะไม่ได้ฉีดฮอร์โมนทางใบที่ประเภทเร่งต้นเร่งใบได้เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมแป๊บเดียวครับเนี่ย ยังไม่ถึง5นาทีครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ ครับตรงไหนไม่ทั่วเราก็คลุกไปคลุกมาเดี๋ยวก็เข้ากันเองเลยนะครับอันนี้นะครับก็คือเรื่องของการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปรังและก็ข้าวอายุสั้นหรือข้าวที่กระทบหนาวมาแล้วก็ไม่ข้าวไม่ค่อยเจริญเติบโตทางใบนะโตช้าอยู่ข้าวอายุ15วันแล้วนี่ยังดูนิดเดียว10เซนนะยังเล็กมากนะครับถ้าใครต้องการเร่งด่วนก็ให้ใช้ปุ๋ยแมวเงินนะครับเป็นสูตรพิเศษของ บริษัทแมวเงินแล้วก็ไทยเจริญพาณิชย์ทำเป็นป้ายเหลืองออกมานะเพิ่มอาหารเสริมเข้าไปอีก นะครับ1กระสอบ30-00ยูเรียแมวเงินบวก22 ซีซี 2กระสอบสำหรับท่านที่ต้องการให้การเจริญเติบโตแบบเร่งด่วนแล้วโตเร็วๆมากแต่บางท่านที่โตดีอยู่แล้วไม่ต้องการให้เร่งมากก็ใช้ 22-4-4 อย่างเดียวจกมา หว่านได้เลยไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นผสมอยู่อย่างเดียวคือหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจอยากจะเอาปุ๋ยแมวเงินนะครับแล้วก็ไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ของแฮปปี้การเกษตรทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Line ID ก็ติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรนะครับแล้วสาขาล่าสุดของแฮปปี้การเกษตรนะครับก็มีเปิดอยู่ที่บ้านหนองตอนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ที่บ้านเขื่อนนะเป็นสาขาของร้านไทยเจริญพาณิชย์สำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตอำเภอเชียงยืนนะครับก็มาหาซื้อได้ที่บ้านเขื่อนนะครับ ได้นะครับปุ๋ยแมวเงินมีอยู่ทุกสูตรพร้อมไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับนอกจากแฮปปี้การเกษตรแล้วเรายังมีออนไลน์ของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับอันนี้ก็คือทางออนไลน์ก็ติดต่อมาได้แล้วก็เปิดใหม่ล่าสุดแหกหมานพันข้าวของเฮียบอยนะครับน้องใหม่ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับนอกจากนั้นที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาก็ไปหาสอบถามซื้อขายกันซื้อหากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำปุ๋ย แมวเงิน 30-00 หรือว่ายูเรียแมวเงินบวก 22-4-4 แบบเร่งด่วนนะครับบวกไทยแคปไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ